สวัสดีครับผมกราบสวัสดีอาจารย์บีที่เคารพครับผมแล้วก็สวัสดีทางรุ่นน้องนิสิตทุกๆคนนะครับกับผมบุญอำนาจแซ่เล่าหรือว่าเบิร์ดนะครับผม เป็นคนหนึ่งที่จบจากคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงนะครับรหัสนิสิต552081031นะครับก็จบมาแล้วประมาณ 3-4 ปี นะครับผมก็ ต้องบอกประมาณ4 ปีแล้วแหละเข้าปีที่4แล้ว นะครับผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์บีจะจำเบิร์ดคนนี้ได้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์บีมากครับผมที่ก็เคยสอนสั่งให้ความรู้ต่างๆนานามานะครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากเลยครับผม ครับผม วันนี้นะครับผมก็ คือได้รับการติดต่อนะครับถ้าทางมาจากทางน้องมิงนะครับผมคือเป็นรุ่นน้องคนหนึ่ง นะครับที่ว่าคือจะขอเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนคติ นะครับผมคือเพื่อที่จะ ไปทำรายงานหรืออาจจะแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์ทัศนคติกันนะครับผมเกี่ยวกับหลังที่จบมาหรือว่ามุมมองต่างๆนานาครับผมก็มาเริ่มเกี่ยวกับคำถามแรกเลยนะครับผมคำถาม ต้องย้อนกลับไปในช่วงของม.ปลายนะครับม.6 ก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ นะครับของการเลือกคณะ นะครับต้องพูดตามตรงว่าในช่วงของม.6 นั้นก็ไม่ได้ มีคณะ หรือสาขาวิชาชีพที่เลือกไว้ตั้งแต่แรก ครับผมแต่ว่าที่เลือกคณะนิติศาสตร์นั้นเกิดมาจากการประเมินตัวเองณขณะนั้น โดยตัวเองเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมาก ตั้งใจเรียนจนโดนเชิญผู้ปกครอง ครับผมหนีเรียนบ้างเกรดต่ำเกินบ้างติดศูนย์บ้างนะครับ ก็ ด้วยทำให้พื้นฐานของเราคือมันไม่ได้แน่นมากนัก ก็เลยคือประเมินตัวเองดูแล้วว่าถ้าเราเลือกที่จะเรียนคณะที่มันยากหรือว่าประเมินแล้วมันความสามารถเราไปไม่ถึง นะครับผมคือมันอาจจะ ทำให้เราเสียเวลา นะครับผมก็เลยคือหาคณะที่ว่ามันเข้ากับเรา แล้วก็มันไม่จำเป็นต้องใช้พื้นฐานที่เยอะมาก ครับผมก็มาเจอคณะนิติศาสตร์ มันก็ตอบคือดูแล้วมันก็ตอบโจทย์เรา เป็นคณะที่ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นฐานเยอะมาก การมาเรียนคือเป็นการเริ่มต้นใหม่เริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมด ครับผมก็เลยเป็นคณะที่ ฝากความหวังอนาคตเอาไว้ ครับผมจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ครับผมความฝันในวัยเด็กของท่านอยากเป็นอะไรนะครับผมคือก็ต้องนำเรียนตอนเด็กๆจนถึงม.ปลายคือเป็นช่วงวัยที่ว่าเกเรกราชคนหนึ่ง ก็เป็นเด็กคือเลอะเทอะไปโรงเรียนเหมือนไปเล่นเหมือนสนามเด็กเล่น คือก็ ไม่ได้มีความฝันอะไรที่ เป็นรูปเป็นร่างหรือว่าอะไรที่มันหวือหวา หรือว่าเป็นเป้าหมายในทางเดินชีวิต ครับผมคือแต่ว่าจะมีความฝัน หรือมีความมุ่งมั่นในการใช้ชีวิตในเกี่ยวกับความฝันเนี่ยก็เริ่มตอนอยู่มหาลัยปีหนึ่งครับปีหนึ่งจบมาปุ๊บอยากเป็นอัยการผู้พิพากษา ครับผมคือนู่นนี่นั่นความฝันสูงสุดของเรา ถูกไหมครับพอมาลงมาอีกปีสองปีสามเริ่มประเมินตัวเองอีกว่าณจุดนั้นเรามีองค์ความรู้แค่นี้ เราจะเป็นได้ไหม นะครับผมแต่ว่า จบปีสี่ก็ยังมีความหวังอยู่ นะมาถึงปัจจุบันก็ยังมีความหวังอยู่ ว่าอยากจะเป็นอัยการผู้พิพากษาก็สอบสอบสมัครสอบเนอยู่แต่ยังไม่ขึ้นไปสอบก็พยายามของตัวเองอยู่เหมือนกัน ครับผมเบิร์ต ปัจจุบันครับผมเบิร์ตก็ประกอบอาชีพครับผมเป็นอาชีพกรรมกรอ๋อไม่ใช่ เป็นนิติกรครับผมของบริษัท CPO จำกัดมหาชน นะครับผมก็ เป็นนิติกร ของส่วนที่เบิร์ตดูแลนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าดูกฎหมายทั้งหมดของบริษัทแต่ว่าเบิร์ตได้รับมอบหมายให้ดูเฉพาะในช่วงของกฎหมายอาญา แล้วก็อาจจะมีการให้ความเห็นในเรื่องของด้านกฎหมายบ้างอาจจะเป็นเกี่ยวกับทางแพ่งหรือกฎหมายเฉพาะ เป็นเรื่องๆไปนะครับในกฎหมายเฉพาะเราก็ต้องมาศึกษาหรือค้นคว้าเพื่อที่จะตอบหรือว่าให้ความเห็นในด้านกฎหมายนั้นๆ ครับผม ต้องย้อนข้ามความไปกลับไปก่อนว่า ในช่วงของตอนปีสี่ตอนที่จบมาใหม่ๆอันเนี้ยตอนที่จบแล้วเนี่ย คือก็ มีความฝันอยากเป็นราชการนู่นนี่นั่น เป็น อัยการผู้พิพากษามันก็มีเงื่อนไขต้องไป สอบ ผ่านได้ตัวนิติบัณฑิตมาก่อน หรือว่าถ้าเป็นราชการก็ต้องมีกพมาก่อนนู่นนี่นั่น คือขบวนการในช่วงนั้นคือตัวเองก็ มีความคิดที่แทรกขึ้นมานิดนึง ว่า เรา อยากที่จะ เราเรียนมาถึงอายุ22ปีแล้ว คือเรา อย่างถ้าเราจะเรียนต่อเพื่อเดินตามความฝันนั้น คือก็ ต้องหาเลี้ยงตัวเองเพื่อส่งตัวเองเรียนได้แล้ว ครับเพราะว่ามันก็เลย คือเลือกที่จะทำงาน คือหยุดความฝันของตัวเองเอาไว้ชั่วคราวก่อนแล้วก็เลือกที่จะทำงาน หางานสมัครงานอะไรก็ได้ณตอนนั้น งานแรกที่ได้หลังจากที่จบมาเป็นงาน พนักงานเสิร์ฟ ของ MK ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ MK มาประมาณ 3-4 เดือน แล้วก็ได้งานที่นี่อีกก็เยอะระหว่างที่ว่า ระหว่างที่ได้ว่า ทำงานพนักงาน เสิร์ฟ MK เนี่ย ก็ไปสมัครงานไปเรื่อย สมัครหว่านไปเลย ประมาณ20บริษัท ด้วยเราเป็นนักศึกษาจบใหม่ไม่มีประสบการณ์2เรายังไม่มีตัวทนายณตอนนั้น คือด้วยตอนนั้น ยื่น20เรียกเราแค่3ก็เลยไปสัมภาษณ์ อย่างน้อยก็ยังดีสัมภาษณ์ ก็ไปสัมภาษณ์ ของ CPO ของบริษัทประกัน ของบริษัทเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บริษัทอสังหาริมทรัพย์ บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมานะคะนู่นนี่นั่นแล้วก็เงียบหายไปเลย แล้วก็บริษัทของประกัน คือเหมือนติดต่อให้มาขายประกัน ครับผมด้วยตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ว่าถนัดการขายสักเท่าไหร่ ก็เลยคือ เราก็ปฏิเสธไป แล้วก็บริษัทของ CPO บอกว่าจะติดต่อกลับมาเหมือนกันแต่ว่า หลอกเราไปสัมภาษณ์ถึง2 ถึง 3 ครั้ง ครับผมคือเหมือนก็มีคนมาสมัคร คือมาเป็นคู่แข่งด้วยแหละมาจากมหาลัยต่างๆก็เลยทางเราก็ ไม่ได้ติดใจอะไรคือก็อ่ะเราก็รอไปก่อนก็ทำงานหางานไปเรื่อยๆแต่ก็โชคดีที่ทางบริษัท CPO ให้โอกาส คือรับเราเข้าทำงาน ก็ทำงานที่นี่ ครับผมระหว่างทำงานก็มีโอกาสก็ฝึก skill ตัวเอง ในการประสานงานบ้างการใช้กฎหมายเหมือนทบทวนสิ่งที่ตัวเองเรียนมา4 ปี คือก็ได้ทบทวนหลายๆอย่างแล้วก็ฝึก skill ใหม่ๆ แล้วก็สมัครสอบเพื่อที่จะตามความฝันของตัวเองแหละแต่ว่าก็รอจังหวะ ความพร้อมของตัวเองอยู่ในช่วงนี้ครับผม แต่ว่าต้องบอกว่าถามว่าทำไมถึงเลือกเรียนถึงเลือกที่จะเป็นนิติกร คือต้องบอกว่า ด้วยสภาพสถานการณ์ตอนนี้คือมันบังคับให้เราเป็นอยู่จุดนี้ก่อนอยู่จุดนี้ แต่ถ้าสมมติมีโอกาสที่จะขยับขยาย ไป ในงานอื่นและงานราชการที่ดีกว่าก็อาจจะไปแต่ว่าถามว่า จุดที่นี่ดีไหมก็ถือว่าดีระดับหนึ่ง เข้าเรื่องสวัสดิการค่าตอบแทน หรือว่า คือการเรื่องของเนื้องานอย่างน้อยมันก็ยังตรงสายเกี่ยวกับกฎหมายที่เราได้ใช้ ครับผมต่อไปว่าจะเป็นนิติกรได้ต้องทำอย่างไรนะครับผมคือขั้นแรกเลยครับต้องจบคณะนิติศาสตร์มีความรู้เกี่ยวกับด้านกฎหมาย นะครับผมคืออาจจะ จบมหาลัยอะไรก็ได้ นะครับแต่ขอให้คุณมีความรู้เรื่องของด้านกฎหมายนะครับผมแล้วก็ ส่วนที่2นะครับคือต้องมีตั๋วทนาย ถ้ามีตั๋วทนายนะครับผมบางหน่วยงานมันต้องใช้ตั๋วทนายมันก็จะเพิ่มโอกาสให้เราสามารถเข้าที่จะเป็นนิติกรของหน่วยงานนั้นๆได้แต่บางหน่วยงานก็ไม่ได้ฟิกหรือจำเป็นเขาก็อาจจะตัดคุณสมบัตินี้ออกไป ในส่วนนี้ก็ คิดว่า ในความคิดนะครับผมว่างานรองรับไหม คือด้วยต้องบอกว่าถ้างานตรงสายนะครับเกี่ยวกับกฎหมาย นะครับต้องนำเรียนตามตรงเลยว่า ตอนนี้คือ ถามว่ามีงานรองรับไหมอาจจะมีแต่ว่าอาจจะการแข่งขันนะ ที่จะรองรับได้ทั้งหมด เบิร์ดคิดว่าอาจจะ ไม่สามารถเป็นไปได้ณปัจจุบัน ครับผมเพราะว่ามหาลัยต่างๆ นะครับตอนนี้มีเปิดสาขาวิทย์นิติศาสตร์บัณฑิตคือที่เยอะมาก แต่ละมหาลัยคือก็มีเกือบหมดแล้ว ราชภัฏก็ยังมีก็หลายหลายวิทยาเขตก็มีสาขานิติศาสตร์ นะครับมันทำให้ตลาด เรื่องของการ แรงงานที่เกี่ยวต้องการเกี่ยวกฎหมายคู่แข่งมันเยอะ นะครับเหมือนแชร์ประสบการณ์ของทางเบิร์ดก็แล้วกันนะครับเบิร์ดเป็นคนหนึ่งที่ว่ามาจากใต้ ที่มาจากม.ทักษิณพัทลุงครับผมมาหางานที่กรุงเทพ ที่เคยยื่นไป20ประมาณ20บริษัท ตอนแรกก็มั่นใจในตัวเองนะว่า เราก็มีความรู้พอสมควรเกรดเราก็เกรดการเรียนเราก็ไม่ได้ขี้เหร่ พูดเลยเกรดเราก็ไม่ได้ขี้เหร่เกรดเราก็แตะ3อยู่ นะครับ คือคาดหวังเอาไว้ก็สูงพอสมควรว่าเอ้ย อย่างน้อยก็ต้องเรียกมาครึ่งนึงแหละ ก็ให้โอกาสมา คือคุณสมบัติเราก็ยังได้อย่างน้อยก็เรียกมาครึ่งนึงต้องเลือกครึ่งนึงแต่ก็อย่างที่บอกพูดไปก่อนหน้านี้ เรียกมาแค่3ที่ นะครับผมก็ พอมาสัมภาษณ์มันทำให้รู้ว่า นะครับผม เงื่อนไขนะครับในการรับพิจารณานะครับมันมี เรื่องของสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเขาจะมีแบ่งเกรดของมหาลัย A B C D นี่นั่น คือ เครดิตในกรุงเทพอย่าน้อยเราอย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะ ในเครดิตในกรุงเทพมหาลัยรามยังดีกว่าเรานะครับ รามอยู่อันดับ2อันดับ3นะครับคือเรายังไม่ติด1ใน5ด้วยซ้ำยังไม่ติด1ใน ผมไม่แน่ใจว่าติด1ใน10หรือเปล่าต้องพูดตรงเลยว่า ผมไม่แน่ใจว่าติด1ใน10หรือเปล่านะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็ภูมิใจ คุณ ทางผมมหาลัยโนแนมแต่ผมสามารถทำงานบริษัทใหญ่โตได้ มีเพื่อนร่วมงานเป็นเด็กธรรมศาสตร์ มีเพื่อนร่วมงานเป็นแม่ฟ้าหลวงมีเพื่อนร่วมงานเป็นศรีปทุมมีเพื่อนร่วมงานเป็นราม ทำงานผลออกมาไม่ได้ต่างกันเลย ครับผมบางสิ่งผมทำดีกว่าด้วยซ้ำ คือ จุดเริ่มต้นเครดิตเราอาจจะไม่ได้ ดีเท่ามหาลัยต่างๆแต่ขอให้ทางเรานะครับคือนิสิตที่จบใหม่ คืออยากให้ up skill ตัวเอง อ่านเยอะๆฝึก skill ใหม่ๆเรียนรู้กฎหมายใหม่ๆนะครับผมคือ แล้วก็ ไปสมัครงานคือเขาถามอะไรผมคิดว่าเริ่มต้นมันอาจจะยาก แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่ง คือเราจะสามารถผ่านมันไปได้ นะครับ คือขอเพียงแค่ งานอะไรที่เกี่ยวกฎหมายผมอยากให้ ควรขวายทำมันเอาไว้ก่อน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ถึงระดับหนึ่งแล้วเราค่อยโยกย้ายเราคิดว่าเราเรียนรู้ในจุดนั้น ได้พอสมควรแล้วเราเป็นแล้วเราเก่งแล้วในด้านนั้นในเรื่องสายนี้เรื่องกฎหมายเรื่องนี้เราแน่นแล้ว เราย้ายเราเปลี่ยน ขยับขยายเป็นตามขั้นบันไดประเมินศักยภาพเพิ่มศักยภาพของตัวเองไปเรื่อยๆ ผมคิดว่ายังไงเราก็ไม่ตกงาน เทคนิค ที่ตัวเองถือมาก็ อาจจะไม่ได้ยากมากหรือว่าอาจจะด้วยตัวเองเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยคิดอะไร ก็ตั้งใจเรียนในห้องให้มาก ครับผมมีอะไรที่สงสัยอย่าเก็บความสงสัยในห้องเอาไว้ นะครับให้สอบถามอาจารย์ นะครับ ผมเป็นคนหนึ่ง ที่ สอบถามอาจารย์ผมคิดว่าในรุ่นผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ว่าถามอาจารย์อาจจะติด1 ใน 5หรือติด1 ใน 10ถ้าผมตั้งใจเรียนมีข้อสงสัยผมจะถาม ครับผมถ้ายิ่งคุณยิ่งตั้งใจเรียนในห้องมากแค่ไหน นะครับผม การที่คุณจะไปอ่านหนังสือตามหลัง มันจะทำให้คุณอ่านได้สบายและเข้าใจได้มากเท่านั้น ครับผมมันจะเป็นสิ่งที่ว่า อ่านไปปุ๊บเราจำได้ว่าอาจารย์สอนมานะครับคือ มันจะไม่ต้องกดดันตัวเองอะไรมากนักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมหัดทำข้อสอบเก่าๆเยอะๆครับผมแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่รู้ว่า เราคิดเหมือนกันหรือเปล่าว่า เราลองคิดมุมกลับกันว่าถ้าเราเป็นอาจารย์ เราจะหลอก นิสิตยังไง ลองคิดโจทย์ว่าถ้าเราเป็นอาจารย์เราจะหลอกนิสิตยังไงแล้วลองตั้งโจทย์ด้วยตัวเอง เชื่อมโยงมาตราด้วยตัวเอง ครับผมแล้วหัดทำมัน ว่ามาตรานี้สามารถเชื่อมโยงไปออกคู่กับมาตรา นี้ได้อย่างไร ออกเรื่องนี้ไปเชื่อมกับเรื่องนี้ต้องใช้มาตราอะไรบ้าง นะครับผมมันเป็นเทคนิคนิดนึงที่ว่ามันทำให้เรา คิดหรือเชื่อมโยงองค์ประกอบ หรือว่าเรื่องราวข้อพิพาทของกฎหมายต่างๆได้ ง่ายแล้วก็มันทำให้เราแตกฉานในเรื่องนั้นๆครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บางคนมันจะเจอปัญหาที่ว่าอ่านยังไงแล้ว ก็ไม่จำสักที อ่านหลายรอบก็ไม่จำสักที นะครับก็อยากให้ลองเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นที่ ไม่ต้องกดดันตัวเองอาจจะไปเล่นเกมบ้างออกกำลังกายบ้างนะครับผมเป็นคนหนึ่ง ที่เคย ทำลักษณะนี้แต่ผมเล่นไพ่ นะครับเล่นไพ่ก่อนมันสอบ นะครับคือสอบก่อนมันสอบก็เล่นตอน ถ้าสอบบ่ายผมจะเล่นเช้าจับกลุ่มกับเพื่อนเล่นไพ่กัน แต่เล่นไพ่ไม่ได้กินเงินนะ อย่ามาอันนี้ เดี๋ยวจะอย่ามาฟ้องผมเดี๋ยวจะผิดกฎหมายนะครับแต่แนะนำว่าคือเล่นทำโทษโน่นนี่นั่นกัน นะครับผมคือก็ เล่น ขำขันขบขันกันนะครับผมเล่นแข่งบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไปเล่นเกมบ้างโน่นนี่นั่น ครับผมคือพยายามไม่ให้กดดันตัวเองจนเกินไป ครับผมเพราะว่าถ้ากดดันยิ่งกดดันตัวเองเท่าไหร่เราภาวะเครียด ในสมองของเราเนี่ยมันจะเยอะมันทำให้เราตื้อ นะครับผมคิดไม่ออกนะครับก็ฝากเอาไว้นิดนึงครับผม ก็ขอฝากพวกเราเอาไว้เหมือนกันมีความฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับผมแล้วก็ ฝากประเมินตัวเองนิดนึงว่า ถ้าเราฝันไกลแค่ไหน ถ้าประเมินตัวเองแล้วศักยภาพของเราคือ มันอาจจะไปยังไม่ถึงก็พยายามที่จะถีบตัวเอง วิ่งตามความฝันตัวเองพยายามไขว่คว้าหาความรู้หาเครื่องมือนู่นนี่นั่น คือเป็นตัวผลักดันให้เราไปให้ถึงฝันให้ได้อย่างน้อยไปยังไม่ถึงฝันแต่ว่าไปเป็นขั้นบันไดตอนนี้ยังไม่เป็นผู้พิพากษายังไม่ได้ เป็นอัยการยังไม่ได้ก็หางานทำเกี่ยวกฎหมายไปก่อน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้กฎหมายไปก่อนแล้วค่อยๆไต่เป็นขั้นบันไดขึ้นไป